จากปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ที่มากขึ้นในขณะนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการเผาพื้นที่การเกษตรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของไร่อ้อยที่ผ่านมา เรามีคำคำหนึ่งที่พูดกันถึงว่าหิมะดำก็มาจากไร่อ้อยนี่แหละนะครับ ณ ตอนนี้เองครับเขามีโครงการในการรณรงค์ไม่เผาอ้อยแอดพิษณุโลก โครงการนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับ กับทางด้านของหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกครับ คุณพจน์ จรุนชัย ตอนนี้หัวหน้าอยู่กับเรากันแล้วหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นครับหัวหน้าต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ครับต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการขนส่งนะครับเรื่องของรถยนต์ที่เสื่อมประสิทธิภาพ
อืม อืม
นะครับเรื่องของทางการเกษตรที่เกิด
ครับ
ค่ะ
จากการเผาไหม้นะครับในส่วนของการเกษตรก็หนีไม่ได้ว่าทางสำนักงานเกษตรจังหวัด ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการส่งเสริมการปลูกพืช จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบนะครับเพื่อให้เกษตรกรลดการเผาให้ได้
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่า เกษตรกรเองนะครับยังมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับการเผานะครับอย่างเมื่อกี้
ครับ อืมๆ
อืม
ที่ทาง วิทยากรนะครับทางได้คุยแล้วว่าการเผาจะทำให้น้ำตาลเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช
อา
มีความหวานเพิ่ม่จริงๆแล้วนะครับ
เมื่อก่อนมีแต่คนเชื่ออย่างนั้น
การเผาเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ความหวานจะลดลง
อ
อ
นะครั
าเป็น
า
บ
ความเชื่อ
เห็นไหม
และการเผา
ผิดๆ
อา
นี้ผลกระทบอย่างมากเลยกับการ ระบาดของโรคแมลงศัตรูอ้อยเช่นหนอนกออ้อยเพราะว่าในใบอ้อยเนี่ยมันจะเป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลงหางหนีบซึ่งเขาเรียกว่าแมลงตัวดีเป็นแมลงที่มี
อืม ค่ะ
ครับ
ประโยชน์นะครับอันนี้คือ
อืม
อืม
สำคัญแล้วอันที่สองก็คือใบอ้อยนะครับถ้าเราไม่เผาเนี่ยมันก็จะทำให้โครงสร้างของดินร่วนซุย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใบอ้อยในใบอ้อยมีปริมาณธาตุอาหารที่ค่อนข้างจะเยอะ
อ
อืม
นะครับ
า
ในหลายๆที่ที่เขาไม่เผาเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มปุ๋ยไปในตัว
อืมครับผม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกษตรกรเผานะครับนอกจากจะสูญเสียในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วนะครับการสูญเสียในเรื่องของพวกศัตรูธรรมชาติก็จะเสียไปด้วยนะครับ
อาค่ะ
การเผาที่อย่างเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามันไปกระทบครับกระทบกับเรื่องของสภาพอากาศนะครับคนป่วยเพิ่มขึ้นไปโรงพยาบาลครับไม่มีที่นั่งครับอย่าว่าแต่ที่นอนเลยครับที่นั่งยังไม่มีนะครับอันนี้คือผลกระทบจากไร่อ้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโครงการที่จะเกิดขึ้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นทำอย่างไรจะให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ตระหนักนะครับถึงว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่เผาอะไรที่จะตามมาสิ่งที่ดีๆจะตามมาอีกเยอะนะครับ
อา
อืม
ครับผม
คือไม่ใช่เพียงแค่ว่า ผลกระทบต่อสุขภาพ ให้คุณน่ะนึกถึงตัวคุณเองนี่แหละเกษตรกรเองเนี่ย
อา
ใช่ครับ
1คุณเอาเผาแล้วเนี่ยเอาไปขายค่าความหวานมันลดน้อยไม่ใช่ว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
2 ก็คือที่ดินของคุณเนี่ยคุณจะปลูกใหม่เนี่ยโอ้โฮต้องมาบำรุงต้องมาฟื้นฟู
อืม
เพราะแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันสูญเสียไปนะฮะแล้วก็แมลงที่หัวหน้าบอกเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องมีการเพิ่มต้นทุนในการใช้ยาฆ่าแมลงเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับโดยเฉพาะปุ๋ยครับต้นทุนปุ๋ยก็ต้องเพิ่มเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าปุ๋ยเนี่ยราคาแพงใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
เกษตรกรก็ต้องใช้ปุ๋ยทุกปีนะครับแล้วก็อ้อยตออ้อยเนี่ยแทนที่จะไว้ตอได้สัก4ตอ5ตอเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเหลืออยู่ 2-3 ตอและคุณภาพที่อ้อยที่ได้ก็จะขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตต่อไร่ก็จะลดลง
เออก็คือฟังดูแล้วมันมีแต่ผลเสียทั้งนั้นเลยทีนี้ก่อน
นั่นน่ะสิ
ครับ
จะเข้าไปถึงโครงการรณรงค์ในเรื่องของการไม่เผาอ้อยแอดพิษณุโลกขอถามย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้พอเขามีความเชื่อแบบนี้มาอย่างยาวนานการที่เราจะเข้าไปประชาสัมพันธ์หรือให้ความรู้กับข้อมูลจริงๆอะค่ะทางเกษตรจังหวัดเราทำงานหนักขนาดไหนกว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจ
อันนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับก็ได้ความร่วมมือจากโรงงานน้ำตาล
ค่ะ
หลายๆโรงครับที่เข้ามาเป็นเกษตรกรเราเนี่ยที่เป็นลูกไร่นะครับก็ไปทำความเข้าใจตั้งแต่เกษตรกรเริ่มปลูก
อืม
นะครับการใช้เครื่องจักร
ค่ะ
นะครับและการวางแผนปลูกยังไงที่จะใช้เครื่องจักรลงได้เพราะทุกวันนี้ครับการใช้เครื่องจักรจะลดปัญหาเรื่องของการจ้างแรงงาน
อืม
อา
นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้วัสดุที่เหลือนะครับที่เราจะเอาไปต่อยอดคือแทนที่เราจะมาเผาอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็บอกช่องทางแนะนำช่องทางว่ามันมีช่องทางไหนบ้างที่เราทำได้
อาก็คือเอาวัสดุเศษวัสดุที่เหลือทางการเกษตรไปเพิ่มมูลค่าสร้างเป็น
อืม
ครับผม
รายได้อีกทอดหนึ่งด้วยนอกเหนือจากการเผา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงกิจกรรมนี้กันบ้างค่ะรณรงค์ไม่เผาอ้อยแอดพิษณุโลกกำหนดการการจัดกิจกรรมต่างๆความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า
ในการจัดงานรณรงค์ชาวไร่ไม่เผาอ้อยแอดพิษณุโลกนะครับอันนี้เราจะดำเนินการที่ตำบลทับยายเชียง
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกในวันที่ 11 มีนาคม 2566 นะครับ
ครับ
ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปเห็นนะครับว่า แปลงอ้อยที่ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ย
อา
ค่ะ
ที่เขาไม่เผา
ครับ
นะครับและมีการใช้ใบอ้อยไปคลุมดินดูแลรักษาสับอะไรต่างๆนะมันเป็นองค์ความรู้ที่เกษตรกรคนนี้ที่แปลงเจ้าของแปลงเนี่ยได้ทำให้เป็นแปลงสาธิตหรือเป็นแปลงเรียนรู้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
รวมถึงใบอ้อยนะครับหรือยอดอ้อยใบอ้อยที่เหลือ จากการตัดอ้อยแล้วเนี่ยนะครับจะมีรถนะครับรถเขาเรียกรถอัดใบอ้อย
ครับ
ค่ะ
เข้ามาอัดใบมีสาธิตการสับใบฟางอ้อยที่เหลือครับว่าสับแล้วจะจัดการยังไงในการกำจัดใบอ้อยเพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อเพลิงหรือเป็นแหล่งที่เกษตรกรรายอื่นอาจจะมีการจุดแล้วมันลามเข้ามากำจัด
อืม ครับ ครับครับ
อืม
ยังไงให้ถูกต้อง
ครับผม
นะครับอันนี้คือในงานเราจะมีการสาธิตพวกนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกกิจกรรมองค์ความรู้ต่างๆครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกอ้อยโดยไม่เผานะครับ
อา
ก็คือว่าเราจะมีการสาธิตให้ได้เห็นกับแปลงตัวอย่างเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับว่าข้อดีเนี่ยท่าน มีอะไรบ้าง และส่วนต่างๆของอ้อยเนี่ยที่เมื่อก่อนท่านคิดว่าโหไร้ประโยชน์เนี่ยเอาไปต่อยอดอย่างไรได้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีให้ดูภายในนี้เลยนะ มีการอบรมการให้ความรู้อะไรอีกไหมครับ
อาจจะเป็น เรื่องของฐานความรู้ครับเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเพราะว่าตอน
อืม
อา
นี้ต้องยอมรับว่าที่พี่น้องเกษตรกรเผาเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากว่ารถตัดอ้อยมันไม่
ครับ
ค่ะ
พอเพียงและราคามันแพง
ครับ
อืม
ไม่เหมือนรถเกี่ยวข้าว
อืมๆ
ถ้าราคามันลดลงเนี่ยผมคิดว่าการใช้เครื่องจักรเข้ามาตัดอ้อยเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาบอกว่าการใช้แรงงานคนตัดเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ
ครับ
64% แล้วก็ใช้เครื่องจักรเนี่ย
ค่ะ
36%
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือข้อมูลที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เขาเก็บข้อมูลจาก ทั้งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ทุกภาคนะครับแล้วก็ 50% นะครับ 50% ของใบกับอ้อยยอดอ้อยที่เหลือเนี่ยเขาจะเอาไปคลุมดิน
ครับ ครับครับ
อืม
อ๋อ
นะครับอีก30ประมาณ 33% เนี่ยเป็นการเผา นะครับก็ดูก็ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วอีกประมาณสักที่เหลือครับก็ประมาณ 17% เนี่ยเขาจะขายใบอ้อย
อืม
นะครับเอาไปผลิตโรงไฟฟ้าชีวมวลแล้วก็แปรรูปเป็นอาหารสัตว์เป็น
ค่ะ
ครับ
อา
ปุ๋ยอันนี้ครับก็คือเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆและวิธีการต่างๆตรงนี้ที่เข้ามานะครับเพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรที่บอกว่า เผาดีกว่ามาดู
อ
อา
แล้วอะไรที่มันเกิดประโยชน์นะครับ
า
ครับ
ระหว่างเผากับไม่เผา
อา
ครับผม
ครับผม
ก็คือมีทางออกอื่นที่ดีกว่า
อืม
ใช่ครับ
ทีนี้ในเรื่องของอย่างที่หัวหน้าพูดเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการเข้าถึงเครื่องจักรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดอ้อยหรือว่าเครื่องบีบอัด
ครับ
ใบอ้อยต่างๆเนี้ยค่ะเรามีการเข้าไปสนับสนุนหรือว่าให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นไหมคะ
ตรงนี้ครับเราได้ประสานกับทางบริษัทโรงงานน้ำตาลนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ทำอย่างไรจะให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงเพราะว่าข้อจำกัดหนึ่งเวลา โรงงานหีบอ้อยนะครับเขาเปิดก็เปิดระยะไม่นานเพราะฉะนั้นทุกคนนี่ต้องเกษตรกรก็ต้องเร่งรีบตัด
ค่ะ อา เร่งแล้วก็แข่งกันด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างประสบการณ์ปีที่ผ่านมา บางครั้งเนี่ยฝนมันลากยาว แปลงอ้อยที่ปลูกในที่ต่ำหรือในที่นาเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถรถเครื่องจักรไม่สามารถจะเข้าไปได้
อืม
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดปัญหานี้ตามมาเพราะ
ครับครับ
อืม
อา
ฉะนั้นการเข้าถึงเครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยก็ต้องขออาศัยความร่วมมือจากทางบริษัทว่าทำยังไงนะครับทั้งรถอัดใบอ้อยทั้งรถตัดที่จะให้พอเพียงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นอกจากการวางแผนการปลูกที่เหมาะสม
อา
ค่ะ
นะครับเพราะว่า อย่างทั่วไปเนี่ยเขาจะปลูกระยะชิดแต่ถ้าการเอาเครื่องจักรเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีระยะห่างที่สามารถจะเข้าไปตรงนี้ได้
ครับ อืม
อืม
รวมถึงเครื่องจักรเครื่องมือที่กำจัดใบอ้อยก่อนจะเก็บเกี่ยว
ครับ อา
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ได้ รับความร่วมมือจากทางบริษัทเอกชนเช่นของคูโบต้ายันมาอะไรพวกนี้ครับที่เขามีรถขนาดเล็กที่เขาไป
ครับ ครับผม
ค่ะ
กำจัด ส่วนรถใหญ่ๆราคาสูงเราก็ต้องอาศัยทางบริษัทซึ่งมีต้นทุนสูงอยู่
ครับ อา ครับผม
อืม
นะครับอันนี้
หัวหน้าครับทั้งหมดนี้ที่เราทำกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลและก็ยุทธศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกอย่างไรกันบ้างครับ
ในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของ BCG โมเดลนะครับว่าเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมการนำทรัพยากรที่มีมาเพิ่ม
ค่ะ
ครับ
มูลค่านะครับเอาหรือเอามาหมุนเวียนใช้นะครับก็อย่างเช่นที่เรารู้จักก็คือใบอ้อยใช่ไหมครับที่เรามาทำเป็นปุ๋ยมั่งเอาไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตโรงงานไฟฟ้าบ้างในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเองครับท่านผู้ว่านะครับก็บอกว่าเราจะต้องรณรงค์นะครับลดเรื่องของหมอกควันไฟป่า
ครับ
ค่ะ
นะครับและฝุ่น PM 2.5 ให้ได้ซึ่งปีนี้ตั้งแต่ต้นปีที่เราผ่านมาเราจะเห็นว่าฝุ่นละอองค่อนข้างจะเยอะเยอะกว่า
ครับ
อืม
ทุกปีพิโลกไม่เคยถึงขีดจุดแดงครับแต่ปีนี้
ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
ขึ้นติด1 ใน 3นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาจะช่วยลดปัญหาและปีนี้อาจจะเป็นปลายปีสักนิดหนึ่งสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยเพราะว่าสิ้นมีนานี้โรงงานหีบก็จะหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ปีต่อไปก็คิดว่าน่าจะเริ่มต้นให้ไวกว่านี้ในเรื่องของการรณรงค์ไม่เผา
อืม ครับผมครับผม อืม
นะครับแล้วก็สาธิตแล้วก็สร้างความเข้าใจกับพี่น้องแล้วก็จะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
อ๋อค่ะ
อาครับผมทิ้งท้ายแล้วครับให้หัวหน้าได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมแล้วกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการงดเผาในพื้นที่ของไร่อ้อยครับ
ค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับเกษตรกรนอกจากชาวนานะครับที่จะเผานะครับหรือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับอย่าลืมว่าเงินนะครับใบอ้อยเนี่ยครับใน1ไร่นะครับมันอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับกิโลกรัมต่อไร่ถ้าเราเอาไปขายครับไร่ละไม่มากครับไร่ละสัก
ค่ะ
400-500 บาทนะครับถ้าลองคำนวณดูก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้ส่วนที่
อืม
ครับ
เพิ่มมาส่วนที่ดีกับพี่น้องเกษตรกรเองนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับการไม่ไปทำลายแมลงศัตรูธรรมชาติแทนที่เราจะไปฉีดยานะครับเราก็ได้จากตรงนี้ครับซึ่งมันเป็นการช่วยเหลือและที่สำคัญคือการช่วยเหลือพี่น้องที่ไม่ได้ทำการเกษตรชุมชนเมืองก็แล้วแต่นะครับลดการไปหาหมอนะครับสุขภาพก็จะดี
ค่ะ
อืม
ฝุ่นควันก็จะน้อยลงก็อยู่กันด้วยความสงบสุขทั้ง
อืม
ครับ
สังคมเกษตรสังคมเมืองด้วยนะครับว่าขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกท่านครับให้ไปร่วมงานไปดูซิว่าที่เขาทำแล้วไม่ต้องเผามันดียังไงขอบคุณมากครับ
ครับผม อา ครับผมก็นี่คือกิจกรรมดีที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการรณรงค์นะฮะในการลดเผามีแต่ข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับทั้งดินของท่านเองทั้งสุขภาพของท่านเองและก็สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกครับคุณพจน์จรูญชัยเป็นอย่างมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณหัวหน้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ